สวัสดีค่ะทุกๆท่านวันนี้นะคะอาจารย์ภัทรมนต์ ศักดิ์ชุศรณ์หรืออาจารย์รักษ์เลขเด็ดนะคะก็ได้มาพบกับทุกท่านแล้วก็มีวิชาดีๆนะคะที่จะมานำเสนอก็คือวิชาเลข 7 ตัว 9 ฐาน วิชานี้นะคะเป็นวิชาที่มีแต่โบราณกันเลยนะคะเรียกว่ามีการใช้กันมาเนิ่นนานอยู่นับเป็นร้อยๆปีนะคะ วิชาเลข 7 ตัว 9 ฐานเนี่ยจะเป็นวิชาที่เราใช้วันเดือนปีเกิด แล้วก็เวลาเกิดของ เจ้าชะตาเนี่ยนะคะมาเป็นการตั้งดวงชะตาเพื่อให้รู้ว่าแผนที่ชีวิตของเราเป็นอย่างไรกันบ้าง นิสัยใจคอนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างรวมถึงว่าเมื่อเวลามีการพยากรณ์การทำนายทายทักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในปีที่อายุย่างหรือในเดือนหรือในวันนะคะที่เราต้องการรู้เนี่ยวิชาเลข 7 ตัว 9 ฐานสามารถพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำค่ะ ทุกท่านคะหากสนใจในวิชาเลข 7 ตัว 9 ฐานนะคะทุกท่านสามารถลงทะเบียนลงคอร์สเรียนได้ที่สยามดวงเลยค่ะนะคะเชื่อเถอะค่ะว่าท่านจะไม่ผิดหวังอย่าลืมนะคะมาพบกับอาจารย์ลักษณ์ในวิชาเลข 7 ตัว 9 ฐานที่สยามดวงค่ะ